สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะเมื่อชั่วโมงที่แล้วคุณครูให้นักเรียนอ่านสำรวจคำศัพท์จากเรื่องอะไรนะคะ ดั่งหยาดทิพย์ชโลมใจใช่ไหมคะนักเรียนไปอ่านแล้วก็ สำรวจคำศัพท์พร้อมทั้งช่วยกันบอกความหมายของ คำศัพท์ต่างๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงนี้เราจะมาถอดความกันนะคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ถอดความหรือว่าถอดคำประพันธ์เพื่อจะให้รู้ความหมายของบทร้อยกรองที่เราอ่านนะคะ เรื่องนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งทรงงาน หนักไหม หนักเพื่อใคร
เพื่อประชาชน
เพื่อประชาชนชาวไทยนะคะเพราะนั้นเราในฐานะที่เราเป็นคนไทยไหม เป็นคนไทยเรารักพระเจ้าอยู่หัวไหม รักเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยเราควรจะ ได้เรียนรู้บ้างว่าพระองค์ท่านทำอะไรเพื่อปวงชนชาวไทยบ้างนะคะนักเรียนรู้จักอะไรบ้าง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วห้องสองคุณครูคิดว่าคุณจะทำหน้าที่ ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะวันนี้ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันถ้าเรารักในหลวง อ่านบทร้อยกรอง แล้วทำไม แล้วถอดคำประพันธ์นะคะแล้วถอดคำประพันธ์ ก็คือถอดความจากร้อยกรองเป็น ร้อยแก้วนั่นเองเราศึกษาไปแล้ววิธีการทำยังไงบ้างนะคะ ขั้นตอนที่1เราอ่านหรือยัง อ่านแล้วขั้นตอนที่2อ่านแล้วถ้ามีคำศัพท์ที่เราไม่ทราบความหมายเรา ช่วยกัน หาความหมายไปแล้วเราผ่านขั้นตอนที่1ที่2ไปแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่3เราทำไง ขั้นตอนที่3อ่านแล้วก็ทำไมคะหาความหมายของคำศัพท์ ถอดความแล้วก็เรียบเรียงเป็นสำนวนภาษาของเราเองนะคะ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามเป็นอะไรคะ เป็น อะไรที่คุณครูบอกไปแล้วเมื่อเช้านี้ เมื่อชั่วโมงที่แล้ว เป็นพระปฐมบรมราชโองการนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่5เราความเป็นมานิดนึง พฤษภาคมพุทธศักราช 2493 เนี่ยรัฐบาลไทยจัดพิธีบรมราชาภิเษกถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ วันนี้ก็คือวันที่ขึ้นครองราชย์ใช่ไหมคะ ในวันนั้นเนี่ยทรงมีพระปฐมบรมราชโองการว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามนะคะและก็ทรงยึดพระราชปณิธาน โดยเสมอมานะคะโดยเสมอมา เราจึงถือว่าวันที่5พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันอะไรด้วย เป็นวันอะไร เป็นวันฉัตรมงคลนะคะ ตั้งแต่วันนั้นสืบมาจนถึงปัจจุบันนะคะ พระปฐมบรมราชโองการ ว่ายังไงนักเรียนลองดูสิเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม พระองค์ ทรงปกครอง แผ่นดินและประชาชนชาวไทยโดยอะไรคะทศพิธราชธรรมนะคะโดยไม่ได้คำนึงถึงความสุขส่วนพระองค์เลยแต่ ทรงนึกถึงแต่ใคร ประชาชนและประเทศชาติ สยามก็คือประเทศไทยนั่นเองใช่ไหมคะ ผ่านไหม ผ่านตรงนี้คุณครูบอกความหมายไปแล้วนะคะ บอกว่า แม้พระปฐมบรมราชโองการเนี่ยจะสั้นๆแต่ก็กินความหมายลึกซึ้งแสดงถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติและก็ปวงชนชาวไทย ให้เกิดความเป็นธรรมความมั่นคงและก็ความสงบสุขนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนช่วยกันอ่านแล้วก็ช่วยกันถอดความบท ต่อมานี้เลย 1 2 3
ยินดี ราชดำรัสพระ ไว้ เมื่อทรงได้ครองแผ่นดินถิ่นสยาม หฤทัย พระวิสุทธิ์ดุจเพชรงาม ดำเนินตาม บุพกษัตริย์ ขัตติยา
บทแรกใครจะอาสาถอดความให้เพื่อนๆฟัง บทแรกบทนี้ใครเอ่ยสวลีใช่ไหม สวลีว่าไงลูก มาเลยออกมาเลยลูก นี่เลย
ได้ยินคำพูดของพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งขึ้นครองราชสมบัติ จะได้เห็นน้ำใจอันบริสุทธิ์ ดุจเพชรอันสวยงาม ซึ่งเดินตามพระมหากษัตริย์องค์ก่อนๆ จนถึงวันนี้ผ่านมา 60 ปีแล้ว ได้ปรากฏชัดอย่างไม่ต้องสงสัย ทรงเป็นผู้นำในการพัฒนาทั้งสิ่งที่เป็นนามธรรม และ รูปธรรม
โอ้ยได้บทไหนเดี๋ยว
แม้จะ
บทนี้ของใคร บทนี้ของใครที่เตรียมถอดความมา ยินพระราชดำรัสถ้าตรัสไว้ใช่ไหม ไหนคุณครูขอดูหน่อยสิหนูไปเขียนมาว่าไง อ๋อ หนู ไปยาวเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม หนูถอดความสองบทเลยค่ะเอาไม่เป็นไรเอาเพื่อนๆอ่านต่อ
ณ วันนี้
เดี๋ยวจบแล้วใช่ไหมเนี่ย
60 ปีที่ผ่านผ่านเป็นพยานประจักษ์ได้ไม่กังขา ทั้งนามธรรม
อีกรอบหนึ่ง
รูปธรรมนำพัฒนา แม้ลำบากพระกายา ทรงถึกทน
สวรีบอกว่าหนูถอดความมาสองบทไม่ใช่บทเดียว ว่าไปว่าไป
ได้ยินคำพูดของพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งขึ้นครองราชสมบัติ จะได้เห็นน้ำใจอันบริสุทธิ์ดุจเพชรอันสวยงาม ซึ่งเดินตามพระมหากษัตริย์องค์ก่อนๆ จนถึงวันนี้ผ่านมา 60 ปีแล้ว ได้ปรากฏชัดอย่างไม่ต้องสงสัย ทรงเป็นผู้นำในการพัฒนา ทั้งสิ่งที่เป็นนามธรรมและรูปธรรม แม้จะทรงลำบากและวรกาย พระองค์ก็ทรงอดทน
สวรีว่าไงเพื่อนๆจำได้ไหม
จำ
จำได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
จำไม่ได้นี่ทำไมล่ะ ดูอยู่ย้อนกลับย้อนกลับ สวรีบอกว่าไงนะคะใครจำได้บ้างยกมือ แสดงว่าไม่ทันได้ฟังสวรีไปไวหรือเปล่า
เปล่า
ไวไหม
ไม่ครับ
ไม่
แต่พูดเบา
พูดเบาอ๋อเราไม่ค่อยได้ยิน สวรีบอกว่าอะไรนะคะ ได้ยินคำพูด ใช่ไหมถ้าจะถอดความให้เป็น คำพูดที่เราสื่อสารกันเนี่ยธรรมดาคำธรรมดาเนี่ยไม่ใช่คำราชาศัพท์ก็ต้องบอกว่าได้ยินอะไร ได้ยินคำพูดพระราชดำรัสก็คืออะไรนั่นเอง ก็คือคำพูดแต่เป็นคำพูดของ พระมหากษัตริย์นะคะได้ยินคำพูดของใคร ของ ในหลวงของเรานั่นเองที่พูดว่าอะไร ที่พูดว่าอะไรคะเอาช่วยกันดูช่วยกันดู ได้ยินคำพูดของพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งที่ขึ้นครองราชย์นะคะหรือว่าครองราชสมบัติเหมือนที่สวลี ออกมาถอดความให้เราฟังก็จะได้เห็นอะไร หฤทัยก็คือได้เห็นน้ำใจพระราชหฤทัยนะคะถ้าเป็นคำราชศัพท์ น้ำพระทัยที่ทำไมคะ ที่บริสุทธิ์ พระวิสุทธิ์ก็คืออะไรคะ น้ำพระทัยที่ใสบริสุทธิ์เขาเปรียบเทียบว่าบริสุทธิ์ดุจอะไร ดุจเพชรอันสวยงามเพชรงามก็คือเพชรที่สวยงามนะคะ ดุจก็คือเหมือนนั่นแหละเหมือนเพชรอันสวยงาม ดำเนินตามบุพกษัตริย์ก็คือดำเนินตาม พระมหากษัตริย์พระองค์ก่อนๆนะคะ ขัตติยาล่ะขัตติยาเราไม่ได้เอาความหมายมาเรียงแต่เราเรียบเรียงด้วยสำนวนภาษาของเราเองนะคะ ซึ่งเดินตาม รอยพระมหากษัตริย์พระองค์ก่อนๆจนถึงวันนี้ผ่านไปกี่ปีแล้ว
60
กี่ปีแล้วคะผ่านไป60กว่าปีแล้วนะคะ ต้องบอกว่า60กว่าปีใช่ไหม ลองไปนับดูปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ปรากฏอย่างชัดเจนไหม ปรากฏอย่างชัดเจนชัดเจนไม่ต้องสงสัยเลยนะคะไม่ต้องสงสัย ทรงเป็นผู้นำในการพัฒนา อะไร พัฒนาสิ่งที่เป็นทั้งนามธรรมก็คือสิ่งที่เรามองเห็นจับต้องได้เนี่ยและรูปธรรม
และสิ่งที่มองไม่เห็น
แม้จะทรงลำบากพระวรกายพระองค์ก็ทรงอะไรทรงอดทนทรงอดทนผ่านไหม ชัดเจนไหมชัดเจนหรือยัง ชัดเจนแล้วบทต่อไปอันต่อเร็ว
ทุกย่างก้าวรอยพระบาทเสด็จไป ทั่วท้องถิ่นแดนไทยทุกแห่งหน ทรงรู้จริงเห็นแจ้งแหล่งทุกคน ทรงคิดค้นหาทางช่วยด้วยเมตตา
เอาสองบทนะ อ่านค่ะ
พระทรงคิด โครงการประสานรัฐ ช่วยขจัดทุกภัยทั่วทิศา เป็นผลงานเด่นชัด ทรงพัฒนา เพื่อให้เรา ชาวประชา สุขสำราญ
สองบทนี้ใครได้ กรลักษณ์สองบทเหมือนกันใช่ไหม